สวัสดีจ้าทุกคน มาพบกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ก็ 4 โมงเย็นค่ะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ก็จะเป็นฉากเสี่ยงนะคะพี่น้อง ฉากเสี่ยงตายเลยค่ะ มาอยู่กับน้องๆค่ะทุกคนค่ะ น้องๆกำลังเล็มหญ้าอ่อนๆนะคะ พี่น้องจ๋า เล็มหญ้า เพราะว่าช่วงนี้ก็หญ้าก็ไม่ค่อยมีค่ะทุกคนค่ะ นางก็จะเล็มๆแบบนี้แหละค่ะ นี่เห็นไหมนะคะ นี่ อันนี้คือแม่ชบาแก้วนะคะ ทุกคนค่ะ ได้มาใหม่จ้าทุกคน ได้มาใหม่นะเนี่ย มาแล้วค่ะ มาแล้ว นางมาแล้วนะคะ นางกำลังแบบดูแบบกลิ่นเรานะคะ ทักทายหน่อยค่ะ ทักทายหน่อย ไปแล้วค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ ถามว่ากลัวไหม ก็กลัวนะคะ สัตว์เนาะค่ะพี่น้องจ๋า สัตว์มันไว้ใจไม่ได้หรอก แล้วแต่จะ อารมณ์จะขึ้นตอนไหนหั้นนะค่ะ อารมณ์ดีก็หยอกค่ะพี่น้องจ๋า อารมณ์ไม่ดีนางก็จะฮึดฮัดฮึดฮัดใส่เฮาน่ะนะ ถ้าเกิดอารมณ์ไม่ดีก็ฮึดฮัดฮึดฮัด ถ้าเกิดอารมณ์ดีก็มาหยอกมาดมเรานะคะ นี่ค่ะ กำลังเล็มหญ้าอ่อนๆนะคะ ตัวหนึ่งก็หายไปอยู่กับฝูงอื่นนะคะ ตัวเล็กค่ะ ก็เหลือแค่นี้ค่ะทุกคนค่ะ เหลือแค่นี้นะคะ ก็คือจะปล่อยแบบนี้เลยค่ะ ให้กินแบบทุ่งกว้างๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ ทุกวันจะทำแบบนี้นะคะ ตกเย็นมาแล้วก็ให้กินฟางค่ะพี่น้องจ๋า กินฟางแล้วก็กินรำข้าวนะคะ ทุกคนค่ะ เขาก็เรียกว่าข้าวบดนั่นแหละค่ะ เอาข้าวไปบดก็จะมีข้าวเนี่ยปนฮำเนี่ยนะคะ บรรยากาศก็แบบนี้เลยค่ะ ทำเลเลี้ยงควายนะคะ ทำเลเลี้ยงน้องๆนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีแม่นบ่ บรรยากาศดีค่ะ แต่ว่าก็ฮ้อนๆค่ะทุกคนค่ะ ทักทายกันหน่อยเร็ว ทักทายหน่อย ทักทายหน่อยเร็ว ทองคำ นี่ ตัวนี้ชอบเล่นด้วยค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้น้องชอบเล่นด้วย นางก็จะดื้อหน่อยๆค่ะ แต่ว่านางก็เล่นด้วยนะคะ ตัวอื่นก็คือไม่ให้เราจับนะคะ ตัวนี้ก็คือจับได้ค่ะทุกคน เห็นไหม เนี่ยจับได้ค่ะทุกคน เห็นไหม เนี่ยนะ ตัวนี้ชอบกินไอ้หน่อไม้อ่อนค่ะพี่น้องจ๋า เก็บหน่อไม้ให้กิน นางจะกินค่ะ หน่อไม้อ่อนๆ อันนี้อย่างก็คือนะ แหนงหน่อไม้นะคะพี่น้อง แหนงหน่อไม้ นี่ได้มาใหม่ อันนี้ก็เป็นตัวผู้ค่ะทุกคนค่ะ ตัวผู้ อันนี้เพิ่งได้ปีเศษๆนะคะพี่น้องจ๋า ตัวนี้เพิ่งได้ปีเศษๆเองนะเนี่ย กว่านางจะอันนี้ กว่านางจะเข้ากับฝูงได้ก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยนะทุกคน กว่าจะเข้ากับฝูงได้ นางจะร้องหาแม่อย่างเดียว เพราะว่านางยังเล็กอยู่ไง นางยังเล็กอยู่ นางยังน้อยอยู่นะคะ นางน่าจะกินใบตองแหละ ใบตองกล้วยที่ตัดออก เอาใบตองกล้วยไปให้นางกิน แล้วนางจะกินหรือเปล่า จะเป็นใบตองที่เราตัดทิ้งนะคะ ทุกคน รอดูว่านางจะกินหรือเปล่า เอาไหมลูก เอาไหม กินไหม กินหรือเปล่า เอาไหม ไม่กินเหรอ อ่ะ กินไหมคะ กินหรือเปล่า กินค่ะ นางกินใบตอง แต่ว่านางไม่กล้ากินกับเรา คือนางกลัว คือนางกลัว อย่าแย่ง อย่าแย่ง มาแล้วค่ะ ตัวแย่งนะคะ นี่ตัวแย่งนะคะ นี่ก็เป็นสาวแก่ค่ะ ทุกคนค่ะ ลูกชายวิ่งล้ม <laughs> สวัสดีก่อน พี่ภูมิสวัสดีก่อน <laughs> วิ่งล้มค่ะ นางวิ่งล้มนะคะ สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีป้าๆก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมมาเลี้ยงควายครับ
โอ้ มันหาหนีเลย นั่นหนีหมด
นางกินค่ะทุกคน ไปลูกไป ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้มีอะไรมากค่ะ พามาชมบรรยากาศแล้วก็ชมน้องๆค่ะ ทุกคนค่ะ พอดีน้องมากินหญ้าใกล้ๆพอดีค่ะ วันนี้ก็จะมาปลูกผักเหมือนเดิมค่ะ ปลูกผักแล้วก็รดน้ำผักเหมือนเดิมค่ะ ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย